ดำไปหมด
ทำวัดไงลูกตากแดดตากลมดำเป็นธรรมชาติ
โอ้แล้วตาแข็งด้วยนะเนี่ย
เอออาตมากินกาแฟไปลูก
โอ้
ไปไปเข้าข้างในเข้าข้างใน
โอ้ย หลวงพ่อ ช่วยหน่อยสิปวดท้องเนี่ยจะคลอด
และถ้าจับตัวสีกา มันจะอาบัติเราก็ต้องไปปรงอาบัติอีกไป
โอ้
ไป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 เดินช่วย
หลวงพ่อ
ไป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 
เดินไม่ไหวแล้ว
เออไปไปไปเข้าในเข้าในเข้าใน
เดี๋ยวค่อยๆนะหลวงพ่อบันไดมันชัน
อาตมาช่วยเต็มที่เลยโอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
อะไรแล้วนะโยม
หลวงพ่อ
อะไร
ปัดข้อเนี่ยใครก็เห็นเข้านะอาบัติเข้าสิ
ไม่ต้องกลัวเราปิดประตูไว้แล้วโยม
โอ้
เอาไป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 
ปะโถหลวงพ่ออะ ดูสิเนี่ยทำบันไดเนี่ยชันไปหมดเนี่ย
นั่ง อืม
เออเดี๋ยวถ้าตกไปแท้งขึ้นมาทำไงเนี่ย เออ
ว่าแต่
เฮ้ย สิบนิ้วน้อยๆอ่อนนุ่ม กราบทุกกลุ่ม FC คุณนายคุณนา ที่มาที่นี่ มาฟังหนูนี้ อย่าเพิ่งแหนม ข้าวของมันแพง เสียทุกประเภท แต่โสระน้ำไม่ แพง ถ้าหากไม่รัก ก็อย่าลืม หนูชื่อ คุณปื้ม นะครับ มาส่งเสียง บอกให้ทราบสวัสดีครับ
ไปไป
กระผม
รถเบนซ์
คุณปื้ม มาลอง หาตังค์ให้น้อง
ติดตามไปด้วย น้องโชกุน และ น้องอินเมด น้องนาย หลานคุณกำนัน
ครับ พระเอกคนโก ชื่อโชกุน
รางวัลด้วย
ขอขอบคุณ นะครับ ผมยังขาดแคลนแฟนคลับ ขาดคนต้อนรับอย่างไร สละเวลาที่มาการุณ ผมขอ ขอบคุณมาลัย
ขอบคุณเจ้าของรางวัล
รางวัลใครครับ
นะครับ
น้องบีเอ็มใช่ไหม
เอาช็อตเลยมึงร้องดิ